สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับน้องภูมิก็อยู่กับหมูตัวเล็กนะครับ หมูแคะนะครับโอ้โหดูสิ มีแต่ตัวที่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โห ดูนะฮะ
กระดิกหางเหมือนหมาเลยอ่ะ
ปกติเราจะถ้าเราไปใกล้ล้าวหมูหรืออะไรนะมันจะแบบมีกลิ่นนะแต่ตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ
ตุ๊กกีเด็ก
โอ้ยดูดูจมูกมันอุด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 
เหมือนมันสะอาดนะ
อืมตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวนะครับโอ้โห เออคล้ายๆหมาเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่นะครับดูสิครับโอ้โห อุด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 หมูมันร้องยังไงเนี่ยน้องภูมิ
ภูมิหมูร้องไง
หมูร้องไงครับ อูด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  หมูร้องอูดอูด
เหมือนพี่เขาสวยปะ
เอ๊แสดงว่าเหมือนว่าจะต้องมีอาหารมาให้หมูกินแน่เลยอย่างเงี้ย เหมือนหมูจะกินอาหารไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามีอาหารให้หมูกินหรือเปล่านะ ก็นี่ไงเดี๋ยวเราจะเอานมให้หมูกินนะครับ
มาน้องภูมิ
อ่ะน้องภูมิเอานมให้หมูกินเลย
หมูนมหมูนะภูมิฮะ
หมูนะหูตอนนี้น้องภูมินะครับป้อนนมหมูนะครับเอาเร็วใกล้ๆที่หมูไม่ถึงเห็นไหม น้องภูมิต้องเทด้วย
แม่ช่วยแม่ช่วยนี่นี่แม่ทำให้ดู
ให้นมออกอย่างนี้ เอออย่างนั้นแหละให้นมออกด้วยดิ นี่นะครับ เออเห็นไหม
เอาพอแล้วให้ตัวนี้มั้ง
หมูกินนม แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน <laughs> นี่นะ
โอ้แย่งกันใหญ่ภูมิไม่ป้อนแล้วลูก
เอาป้อนแล้ว หมูหิวนมแล้วภูมิ เห็นไหมเทดิเทสิ
เอาเหมือนแม่เออ
เออทำเหมือนแม่สิ นี่นะครับ แพะก็เห็นหมูกินก็ร้องดังใหญ่เลยนะครับ
ขอกินแครอท
เอ้าล่วงแล้ว น้องภูมิให้ตัวไหนกินอ่ะ อ่ะแบ่งตัวนี้มั่งอ่ะ โอ้โห
กันจี
เอาแบ่งกันสิเออ
หมดแล้ว
อ่ะน้องภูมิต้องยกสูงๆสิครับเขาไม่ถึงเออเห็นไหม นั่นแหละให้เข้าปากลูก นี่โอ้โห หมูกินนมหมูหมูกินนมเป็นเด็กเลยอ่ะ
ให้แม่มันกิน ไม่ยอมให้แม่มันกินเลยโอ้ยอ่ะ
มี
กินแรงมากเลยอ่ะ
อืม
ภูมิเอาให้ถึงปากมันดิลูก
โอ้ยน้องภูมิหยดเอาแล้ว เห็นไหมเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละจับไว้จับไว้จับไว้เออ จะหมดขวดแล้วน่ะ เออให้ให้หมดเลยลูก ให้หมดขวดเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอของแม่หญิงหมดสองขวดแล้วน้องภูมิยังไม่หมดเลย น้องภูมิดูปาก น้องภูมิต้องดูปากน้องหมูด้วยดิ เอาหมดยังน้องภูมิ ยกกระดกหน่อย ให้แม่ช่วยหน่อยเอาแม่แม่หญิงช่วยหน่อย อ่า ตอนนี้นมเลอะเต็มหน้าหมูเลยครับ
อ๋อ
บางตัวก็ยังไม่หิวนะ หรือว่ากินไปแล้วบางตัว
อันนั้นแม่ พ่อน่าจะเป็นพ่อกับแม่
แล้ว กันหน่อย
แบ่งกันหน่อย
แบ่งกันหน่อย น้องภูมิบอกว่าให้แบ่งกันนะครับ
เอาให้แม่มันเหรอให้แม่มันเหรอ มันไม่ให้แม่มันกินเลยอ่ะ
อันนี้เรียกหมูแคะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มันเป็นหมู
โตอันนี้ตัวโตแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีโตมันจะโตกว่านี้ไหม
โตกว่านี้ค่ะ
อ๋อ
ไปดูฟาร์มแกะใหญ่แล้วก็จะมีตัวใหญ่
อ๋อ โอ้โห ขวดหนึ่งยังให้ไม่หมดสักที นี่นะครับ
อ่ะผมจับเองจับไปลูก
ตัวหนึ่งน่าจะประมาณสักประมาณสิบกว่าโลนะครับเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้เล็กมากเลย
นึกว่าลูกมันเนาะพุงเหมือนเขาสวยเลยอะ
เขาสวยผสมพันธุ์กับหมูมาวะเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว เรียบร้อยครับ <laughs> นมเลอะเต็มหน้าหมูเลยนะเนี่ย
ดูพุงมันดิ ดูพุงข้างล่างอะ
โอ้แต่ตัวตัวนี้น่าจะอิ่มแล้วนอนเนี่ย ตัวนี้น่าจะอิ่ม เราไปหาอาหารแกะกันบ้างครับ